เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับ พื้นที่กว้างด้วยบ้านกันหลังใหญ่ๆ มีโรงจอดรถขนาดใหญ่ครับจอดรถได้หลายคันเลย3คันนะครับแบบกว้างๆนะครับไม่ต้องมีเสากลาง ตัวบ้านชั้นครึ่งครับ เดินทางสะดวกสบายใกล้ตลาดใกล้ร้านค้ามีเพื่อนบ้านถนนด้านหน้ากว้าง2เลนเลยนะครับคอนกรีต2เลนรถสวนกันได้สบาย วิวภูเขาด้วยนะครับเงียบสงบไม่แออัดไม่วุ่นวายครับใกล้เมืองใกล้ทะเล น้ำไฟสะดวกแน่นอน ห่างจากหาดแม่ลำพึงแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้ตลาดบ้านเพแค่11กิโลใกล้เซ็นทรัล13กิโลครับตัวบ้านก็สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย บ้านชั้นครึ่งนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำพร้อมที่จอดรถ ตัวบ้านไม่เก่าไม่โทรมนะครับพร้อมอยู่ มีต่อเติมออกมาให้ด้านหลังด้วย สวยๆทำเลดีครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจไว้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ใกล้ตลาดบ้านเพครับใกล้หาดแม่ลำพึง3กิโล เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ